องค์พระมหากษัตริย์นี้ ทุกๆพระองค์ ก็ดำรงอยู่ในศีล อยู่ในธรรม นะ อยู่ในการเจริญเมตตาภาวนา บางพระองค์ก็ทรงผนวชเป็นพระ บางพระองค์ ก็ทรงผนวชเป็นพระนี้ ได้พรรษามากๆก็มี ที่ทรงผนวชและบวช ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แยกกันไม่ได้ ต้องอยู่ร่วมกัน เราชาวไทยทุกคน ก็ขอ ให้ ทนุบำรุง พระพุทธศาสนาด้วยการ บวชเรียนเขียนอ่าน หรือ เมื่อศึกษาแล้ว